มีผู้นำจาก 53 ประเทศรวมถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรของไทยและประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐทยอยเดินทางมาร่วมประชุมจัดระเบียบนิวเคลียร์ในเกาหลีใต้ซึ่งบรรยากาศกลับกลายเป็นความตึงเครียดในกรณีที่เกาหลีเหนือประกาศว่าเดือนหน้าจะยิงขีปนาวุธ นายบารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐเดินทางด้วย Air Force One เครื่องบินประจำตำแหน่งมาลงที่ฐานทัพอากาศเปียงเด็กของเกาหลีใต้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยภารกิจเยือนเกาหลีใต้เป็นเวลา 3 วันนายโอบามามีกำหนดเดินทางไปยังชายแดนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เพื่อดูสถานการณ์ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกแม้ว่านายโอบามาจะเคยเดินทางมาเกาหลีใต้แล้วหลายครั้ง การทยอยเดินทางไปเกาหลีใต้ครั้งนี้มีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรของไทยไปร่วมด้วยเพื่อเตรียมประชุมสุดยอดจัดระเบียบนิวเคลียร์ในกรุงโซลเป็นเวลา 2 วันโดยจะเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่ง 54 ประเทศที่เข้าร่วมไม่รวมเกาหลีเหนือ มีการคาดการณ์นะคะว่าประธานาธิบดีโอบามาจะหารือเรื่องนิวเคลียร์กับประธานาธิบดีของจีนและรัสเซียเป็นการนอกรอบด้วยซึ่งประเด็นหลักน่าจะยังคงอยู่ที่ความพยายามยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือและอิหร่าน อย่างไรก็ตามบรรยากาศทั้งหมดขณะนี้กลับตกอยู่ในกรณีที่เกาหลีเหนือประกาศว่าเดือนเมษายนนี้จะยิงจรวดเพื่อส่งดาวเทียมขึ้นสู่ห้วงอวกาศซึ่งทั้งสหรัฐและเกาหลีใต้ต่างร่วมกันทักท้วง เกาหลีเหนือกล่าวหานะคะว่าเกาหลีใต้พยายามใช้การประชุมที่กำลังจะมีขึ้นเพื่อสาดโคลนและระดมการต่อต้านเกาหลีเหนือพร้อมกันนี้เกาหลีเหนือยังยืนยันนะคะว่าการส่งดาวเทียมถือเป็นสิทธิ์ที่จะกระทำได้โดยชอบขณะที่สหรัฐก็เตือนว่าอาจจะกระทบต่อสัญญาให้ความช่วยเหลือด้านอาหารที่ทำกันไว้เมื่อเดือนที่แล้ว เกาหลีใต้ระบุว่าการส่งดาวเทียมของเกาหลีเหนือครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธที่จะนำมาใช้ติดหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งเกาหลีเหนือปฏิเสธพร้อมกับเชิญผู้เชี่ยวชาญและสื่อมวลชนต่างชาติเข้ามาร่วมสังเกตการณ์